ใครในที่นี้เคยเจอเรื่องที่แย่ๆบ้างคะ และเวลาวันไหนนะที่เราเจอเรื่องที่ที่มันแย่ ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะเจอเรื่องแบบนั้นทั้งวันเลย ใครเคยเป็นเหตุการณ์แบบนี้บ้าง วันนี้ครูเก๋จะมาเล่าเรื่องของครูเก๋ให้ฟังค่ะ วันนี้ก็ออกมาทำงานตามปกตินะคะ แล้วเมื่อเช้านึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ามา แล้วก็จะฝากน้องที่แผนกซื้อข้าว เป็นข้าวเหนียวไก่ธรรมดาเรานี่แหละค่ะ พอจะหยิบเงินให้น้อง ปรากฏว่า อ้าว ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังมานี่นา อันแรกเลยก็คือ อ้าว วันนี้ฉันไม่มีเงินแล้ว ฉันลืมเอากระเป๋าเงินมา นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ ยังก็ยังถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ และจนกระทั่งในช่วงสายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นช่วงของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ เพื่อที่จะ ฝ่ายบริหารจะดูในส่วนของเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ในการรับคะแนนการประเมิน ซึ่งในชุดของครูเก๋เองเนี่ยเป็นชุดแรกที่จะต้องประเมินก่อน แล้วก็จะมีของน้องๆที่จะต้องประเมินกันอีกพรุ่งนี้ น้องๆก็เลยอยู่ระหว่างการที่จัดทำเอกสาร และน้องๆก็เลยมาปรึกษาแล้วก็ถามครูเก๋ว่าครูเก๋คะหัวข้อนี้ครูเก๋ใส่เอกสารแบบไหนยังไง เราก็เลยแนะนำให้น้องไปลองดูใน งานที่เราได้ ขึ้นเว็บไว้นะคะ ปรากฏว่าพอน้องไปเปิดน้องบอกว่าครูเก๋ของครูเก๋ไม่มีเอกสารเลยในนี้ ปรากฏว่างานที่ครูเก๋เซฟไว้มันเป็นช่วงที่มันไม่บันทึกให้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีหัวข้อบางหัวข้อที่เราไม่ได้ใส่เอกสารครบตามเกณฑ์การประเมิน นั่นก็ใจหายแวบแล้วว่าโอ๊ยฉันไม่ได้เช็คอีกรอบนึงเหรอเนี่ยว่าเอกสารที่ฉันอัปโหลดปรากฏว่ามันอัปโหลดแล้วมันไม่เข้าระบบอะค่ะ นั่นก็ทำให้แอบรู้สึกเฟลไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าจะมานั่งอัปโหลดตอนนี้ถามว่าทันไหมมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่ากลุ่มแรกที่มีการประเมินเนี่ยฝ่ายบริหารเขาก็ได้ประเมินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนั้นก็มาถึงช่วงเย็นตอนเลิกงาน ระหว่างที่เรากลับขับรถนะคะ จากที่ทำงานเนี่ยจะเข้าไปในตลาด ปรากฏว่ามีรถอีกคันนึงมาตัดหน้า พอเราเบรกเพื่อที่จะหลบไม่ให้ชนคันหน้า ก็มีมอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถค่ะ รถครูเก๋ก็บุบแล้วก็พังไปส่วนหนึ่งเลยค่ะ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถ้าเป็นเพื่อนๆเองจะรับมือยังไงคะ ครูเก๋ก็จัดการไปตามขั้นตอน ในส่วนของรถที่ชน เราก็โทรตามประกันให้ให้มาเคลียร์กับคู่กรณี ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ทีนี้มาดูว่าในวันที่แย่ๆที่ว่านี้ ครูเก๋ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยตั้งแต่เรื่องที่ลืมกระเป๋าเงิน ทำให้ครูเก๋รู้สึกว่าเออฉันไม่รอบคอบ เพราะว่าเราถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ใช่แค่มาทำงานที่โรงเรียน แต่ครูเก๋จะต้องเดินทางไปที่อื่นๆ แล้วจำเป็นจะต้องใช้กระเป๋าหรือว่าใช้เอกสารหรือเงินจำนวนนั้น ครูเก๋จะต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ อันนี้ก็ทำให้เราได้ข้อดีจากเรื่องที่การที่เราลืมกระเป๋าเงินค่ะ และในส่วนที่สอง เรื่องการแนบเอกสารการประเมิน อันนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตอนที่ตอนประชุมเขาก็มีการแจ้งอยู่แล้วว่ามันจะมีแอปบางตัวถ้าเราเข้าไปในแอปนั้น บางทีเวลาเรากดเซฟมันจะไม่บันทึกให้ เราจะต้องไปใช้ในอีกแอปหนึ่งเพื่อที่จะให้ทำให้เอกสารนั้นมันบันทึกอะค่ะ แต่ว่าครูเก๋เองอาจจะไม่ได้รอบคอบว่าเรามีการอัปโหลดเอกสารไปแล้ว แต่ไม่ได้ทบทวนอีกรอบว่าเอกสารของเรามันเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยหรือยัง เห็นมีหัวข้อครบก็เข้าใจว่าเอกสารของเราพร้อมรับการประเมินเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนครูเก๋อาจจะหงุดหงิดโวยวายหรืออาจจะแบบว่าอุ๊ยขออันขอโอกาสขออนุญาตขอทำใหม่นู่นนี่แต่อันนี้ในเมื่อมันเป็นความผิดพลาดของเราเองสิ่งที่ครูเก๋ทำก็คือเวลาเราเกิดความผิดพลาดเราก็แค่ยอมรับค่ะว่าอ๋อโอเคฉันผิดพลาดครั้งต่อไปฉันก็จะ ปรับปรุงแล้วก็ทำใหม่ให้มันมาให้มันดีกว่านี้ค่ะก็จะรอบคอบให้มากขึ้นก็ได้เรียนรู้จากกรณีที่สอง และเรื่องที่สามเรื่องที่รถมาชนท้าย จริงอยู่ค่ะที่ว่ารถครูเก๋พังแบบเยินมากแล้วก็ประกันได้มาเคลียร์มันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเออเราชื่นชมตัวเองนะที่เราตัดสินใจทำประกันชั้นหนึ่งทั้งๆที่รถของครูเก๋ก็ไม่ใช่รถใหม่นะเป็นรถเกือบสิบปีได้แล้วแต่ครูเก๋ก็ยังเลือกที่จะทำประกันชั้นหนึ่งมันทำให้เขาครอบคลุมแล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะและสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นวิธีการรับมือกับสถานการณ์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปเพราะตอนที่เกิดรถชนก็มีบางคนที่เขาผ่านไปผ่านมาแล้วรู้จักครูเก๋แล้วเขาก็เข้ามาช่วยเคลียร์บางคนก็เคลียร์ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นข้องแบบว่าพูดจาไม่ค่อยดีกับคู่กรณีว่าแบบมายังไงยังไงตามไม่ดูเหรอนู่นนี่มันทำให้เขายิ่งหงุดหงิดและโมโหเพราะเขาเองก็พอมาชนเราเขาก็มีถลอกปอกเปิกมีเจ็บตรงนั้นตรงนี้แล้วรถเขาเองก็พังเราก็ได้เห็นวิธีการรับมือว่าอ๋อถ้าตัวเราเองรับมือด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่บังเอิญว่าตอนที่ครูเก๋เกิดเหตุครูเก๋ก็ลงไปดูน้องเขาแล้วก็ถามว่าเจ็บไหมเป็นอะไรมากไหมไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเราก็ได้เห็นวิธีการรับมือกับสถานการณ์แล้วก็ได้เห็นว่าตัวเราเองควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะคะก็ยังมีร้อยเวรเขามาถ่ายรูปรถมาถ่ายรูปที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับด้านกฎหมายด้วยค่ะว่าในกรณีที่รถยนต์ขับอยู่แล้วมีรถมาชนท้ายเขาก็จะดูว่ามีการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมหรือเปล่าตำแหน่งที่ชนชนเพราะความประมาทของคุณเองไหมคุณไม่ได้เว้นหรืออะไรยังไงก็ทำให้เราได้มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็ความรู้เรื่องของการเคลมประกันค่ะเพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากให้รถของตัวเองเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นในวันที่แย่ๆที่ว่าแบบโอ๊ยทำไมมันแย่ทั้งวันประกลายเป็นว่าเป็นวันที่ครูเก๋ได้เรียนรู้เรื่องดีๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และตอนที่น้องๆในแผนกทราบข่าวนะคะว่าครูเก๋เองโดนรถชนท้ายเขาก็ถามเหตุการณ์ครูเก๋ก็เล่าเหตุการณ์ไปตามปกติ และจนตอนที่เล่าคือเล่ากันธรรมดาโดยที่ยังไม่เห็นสภาพรถ เพื่อนๆในแผนกหรือน้องๆก็บอกว่าอ๋อคงไม่เป็นอะไรมาก แต่พอเขามาเห็นท้ายรถของครูเก๋อะแล้วรถมันพังเยอะมาก แล้วเขาก็บอกว่าพี่เก๋ตอนที่พี่เล่าในแผนกอะพี่เล่าแบบชิลมาก พี่เล่าแบบธรรมดามากหนูก็นึกว่ามันไม่เป็นอะไร นี่รถพี่พังขนาดนี้เลยเหรอ แล้วพี่ก็ยังชิลอยู่เหรอ โอ้โห เราก็จริงๆเราก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นหรอกนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแล้ว เราเรียนรู้ยอมรับ และหลังจากนั้นเราก็จะไม่ทำให้มันเกิดความผิดพลาดขึ้นอีก การเอาแต่หงุดหงิดโมโหตัวเอง โทษตัวเอง หรือโทษสถานการณ์ว่าวันนี้มันแย่มันซวยมันอะไรต่อมีอะไร มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยค่ะ เรื่องนี้เราควรจะเรียนรู้จากมันซะมากกว่านะคะ ถ้าใครที่เคยเจอเรื่องแย่ๆแล้วมีสถานการณ์ที่แก้ไขไปในทางที่ดีแบบครูเก๋ เอามาแบ่งปันคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้ให้ฟังกัน <laughs> โอ๊ย เอามาแบ่งปันคอมเมนต์ให้ครูเก๋ฟังด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามฟัง podcast ของครูเก๋ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ